สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะนำ สาระ นะครับที่ผมพอจะ หาได้ นะครับ แล้วก็ได้ นำนะครับ จากกระทู้นะครับมานะครับ มีพี่น้องถามเข้ามานะครับ ผมก็จะ เอา คอมเมนต์นั้นนะครับมาตอบ พี่น้องนะครับ วันนี้ก็ เลือกมานะครับ ก็ไม่ใช่มีคนเดียวนะครับ มีหลายคนถามมาแล้ว นะครับ ว่า วันนี้นะครับ จะทำคลิปเกี่ยวกับ ใบไม้นะครับ ที่นำมา แซมเพนียดไหมนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ ถือโอกาสนั้นแล้วกันนะครับ วันนี้มา พูดให้ฟังนะครับ เอาละครับ พูดถึงใบไม้นะครับ ที่มาแซม เพนียดนกนี่ มีอยู่หลายชนิดมากๆนะครับ เพราะว่า แล้วแต่นะครับว่าแต่ละพื้นที่นั้นนะครับ จะใช้ใบอะไร นะครับ หรือบางที่ก็ไม่ได้ใช้เลย นะครับ เอาขึ้นทั้งเพนียดนะครับ ไม่มีใบไม้นะครับ หรือบางที่ก็ใช้ กิ่งไม้แห้งอะไรประมาณนี้ นะครับ อันนั้นก็คือแล้วแต่พื้นที่ นะครับ แต่ที่ผมพูดก็คือ ใช้ใบไม้สด นะครับ เพราะว่าใบไม้ แซมเพนียดมีทั้ง ใบไม้ปลอมนะครับ ผมใช้คำว่าใบไม้ปลอมที่ทำจาก พลาสติก นะครับ แต่ที่ผมจะแนะนำก็คือ เป็นใบไม้สด นะครับ และใบไม้ในการใช้แซมเพนียดนี่ครับ จะต้องมีนะครับ ความทนทาน นะครับ ต่อแดดนี่ สูงพอสมควร นะครับ ก็คือ ใบไม้ที่เอามาแซมนี่จะต้องอยู่ได้นานนั่นเองนะครับ นานกว่าใบไม้ชนิดอื่น นะครับ เพราะว่าใบไม้ชนิดอื่นนี่นะครับ แค่หักหรือเด็ดยอดมันมานี่ก็จะจะเหี่ยวแล้ว นะครับ อันนั้นคือไม่เหมาะ ต่อการที่จะมา แซมเพนียด นะครับ เราต้องหาใบไม้ที่ ทนนะครับ บางใบอยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับ ตั้งแต่เช้า ถึงเย็นบาง ใบเนี่ยนะครับ ก็อยู่ได้ประมาณ ครึ่งวันอะไรประมาณนี้ก็ได้เปลี่ยนแล้ว นะครับ แต่ที่ผมจะนำมาก็คือ ออยู่ได้เกือบทั้งวันนะครับ เอาละครับ เริ่มเลยนะครับ ที่ผมนำมานะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ เจ็ดชนิดด้วยกันนะครับ จริงๆแล้วมีเยอะมากกว่านี้นะครับ เจ็ดชนิดนี้ก็คือที่ผมหาวิดีโอหาภาพอะไรนะครับ เพราะว่าบางชนิดนะครับอยู่ในป่าลึกนะครับ ต้องได้เข้าไป อพอดีผมไม่ได้เข้าไปนะครับ เพราะว่าอยู่ไกล นะครับ เอาที่หาได้นะครับ แต่คิดว่า น่าจะ ทุกท่านที่ชมไปก็น่าจะหาได้นะครับ เอาละครับไปดูเลยนะครับ หนึ่ง ต้นมะเกลือ ครับผม ต้นมะเกลือนี่ นะครับ ถือว่า เป็นใบไม้ที่ ครับอยู่ได้เกือบทั้งวัน นะครับ ให้เน้นนะครับใบเล็กนะครับ ไม่ต้องไปเอาต้นมะเกลือที่ใบใหญ่ๆ เท่ากับ สองสาม นิ้วไม่เอานะครับ มันจะใบเล็กๆนะครับอย่างที่คลิปวิดีโอที่ผมทำเนี่ยนะครับ ให้หาประมาณนี้ อันนี้นะครับ ใบมะเกลือเล็กนะครับ ใช้ได้ นะครับ อยู่ได้ เกือบทั้งวันเลยนะครับ ก็คือจนถึงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมงเลยนะครับ ก็ ถ้าถึงขนาดนั้นก็เอานกกลับบ้านแล้วนะครับ อันนี้คืออันอันที่หนึ่ง นะครับ ต่อไปครับ สอง ใบต้นมะขาม ครับ อันนี้เป็นใบที่ ถือว่ายอดฮิต ครับผม เพราะว่าใบมะขามนี่ หาได้ง่าย นะครับออยู่ ตามพื้นที่ต่างๆก็น่าจะมีเยอะนะครับ ใบมะขามนี่ถือว่า ใช้ได้ นะครับ ดีเลยล่ะครับนะอันนี้ ใช้ได้เกือบทั้งวันเหมือนกันนะครับใบมะขาม นะครับ ก็จะหาได้ทุกพื้นที่เลยครับ ใบมะขามมาแซมพะเนียด นะครับ ที่สำคัญก็คือมันใบเล็ก นะครับ เหมาะที่จะเอามา แซมพะเนียดอย่างดีเลยครับ ใบมะขามนะครับ สาม ต้นเต่าร้าง ครับ ต้นเต่าร้าง นะครับ ใบของต้นเต่าร้างเนี่ยนะครับ จะมีอยู่ทุกพื้นที่เลย นะครับ ทั่วประเทศไทย เพราะว่าถือว่า บางท่านก็เอาไปปลูกประดับไว้ที่บ้าน นะครับลูกออกมาก็จะเป็น ผลสวยให้เราชมนะครับเป็นไม้ประดับบ้านนะครับซึ่งใบเต่าล้างเนี่ยนะครับ ก็สามารถนำมาแซมเพนียดได้นะครับแต่จะต้องเลือกเอาใบเล็กๆนะครับ ถ้าเอาใบใหญ่แล้วก็ นกป่าจะตกใจนั่นเองนะครับเลือกเอาใบเล็กๆนะครับต้นเต่าล้างนะครับอันนี้ใช้ได้ นะครับ สี่ ต้นน้ำใจใคร่ ครับอันนี้เป็นชื่อของอ ทางภาคกลาง นะครับ แถวอีสานเรียกว่า เครืออิทก นะครับท่านพอรู้จักไหมครับถ้าอยู่อยู่แถวภาคอีสานก็น่าจะรู้จัก นะครับเพราะว่า อันเนี้ยนะครับอยู่ได้ทั้งวันเลยครับ นะครับอันนี้ถือว่า สุดยอด นะครับ ต้นน้ำใจไข้ นะครับ อยู่ได้ทั้งวันผมลองมาแล้วนะครับตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย นะครับถือว่าผ่านเลยนะครับ ต้นนี้นะครับ สุดยอดนะครับยกนิ้วให้ แต่ยังมีอีกใบหนึ่งนะครับที่ท่านรู้จักแน่นอนอันนี้ ผมว่า ใช้ได้ข้ามวัน นะครับอ่ะไปดูกันเลยครับ ห้า ต้นกระถินนรงค์ นี่แหละครับ ทีเด็ดของงานเลย นะครับต้นกระถินนรงค์ นะครับใช้ใบ นะครับอันนี้ นะครับอยู่ได้นะครับผมว่าน่าจะสองวันนี่น่าจะได้เลย นะครับสำหรับท่านที่ ไปต่อในป่า ลึกนี่นะครับมา ก็ ใช้ได้เลยนะครับ สองวันแน่นอนนะครับต้นกระถินนรงค์ นะครับถือว่า เป็นใบไม้ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่ง นะครับของใบไม้เลย นะครับเอาไปดู ต้นต่อไปครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับต้นต่อไปนี้ก็คือ อผมไม่รู้ชื่อ นะครับทางภาคกลางนะครับผมขอใช้ เรียกนะครับชื่อ อ ทางภาคอีสานแล้วกัน นะครับต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าผมไม่รู้จักว่าชื่อของภาคกลางของใบไม้หรือต้นไม้ชนิดนี้นะ ชื่ออะไร นะครับ ไปดูกันเลยครับ หก ต้นตานกกด เคยได้ยินไหมครับต้นนี้ นะครับมันจะเป็นต้นเตี้ยๆนะครับติดอยู่กับ พุ่มเป็นพุ่มอยู่พื้นดินเลย นะครับต้นนี้ก็ถือว่า ครับเวลาเราเอาไปแซมเพนียดนี่ก็อยู่ได้ทั้งวันเหมือนกัน นะครับแต่ว่าต้นนี้จะหายากนิดหนึ่งนะครับจะต้องอยู่ใน บนโคกนั่นเอง นะครับแต่ก็ยังพอมีหาได้ นะครับสำหรับต้นตานกกด นะครับอันนี้ภาษากลางผมไม่ทราบนะครับว่าชื่ออะไรอันนี้ผมเรียกตามภาษาอีสาน นะครับท่านใดทราบมาชื่อทางภาคกลางหรือเห็นใบแล้วก็ ขอคำแนะนำนะครับ ต้นตานกกด นะครับ ต่อไปครับ เจ็ด ต้นคอนชาติ นะครับต้นคอนชาติ นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นชื่อทางภาคอีสานเนี่ยครับที่ชอบเรียก นะครับแต่ไม่รู้ว่า ภาคกลางนะครับเขาจะเรียก ต้นไม้นะครับชนิดนี้นะครับว่าอะไร นะครับแต่ขอบอกเลยว่าต้นคอนชาตินะครับอยู่ได้นานเหมือนกันครับ วันครึ่งได้เลย นะครับต้นนี้นะครับ วันครึ่งนะครับไม่ใช่ครึ่งวันนะครับวันครึ่ง นะครับสำหรับต้น คอนชาติ นะครับอันนี้ภาษาอีสานนะครับ ท่านไหนรู้นะครับว่าต้นไม้ชนิดนี้นะครับชื่อภาคกลางนะครับว่าอะไรก็ <laughs> คอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับเผื่อทางภาคใต้หรือภาคเหนือ ภาคกลางนะครับได้รู้นะครับชื่อเป็นทางการนั่นเอง นะครับ เอาละครับ สรุปนะครับ ใบไม้นะครับที่นำมาแซม นะครับ ที่ผมหามาได้นะครับก็คือมีทั้งหมดอยู่ เจ็ดชนิด นะครับส่วนชนิดที่หกกับที่เจ็ดนี้เป็นชื่อทางภาคอีสานเรียก นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าภาคกลางนั้นเรียกอะไรนะครับถ้าท่าน รู้ก็ช่วยพิมพ์บอกหน่อยนะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามรับชม นะครับรับฟัง นะครับและเป็นกำลังใจให้ผมตลอดมานะครับ ก็อย่าลืมนะครับอีกช่องหนึ่งนะครับ ที่ผมทำนะครับก็เนี่ยแหละครับช่องชื่อว่านักล่าริมทาง นะครับบายกฤษดาเนี่ย นะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ของพี่น้องที่รักนกเขาทุกท่านด้วยอีกช่องหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ